สวัสดีครับเพื่อนๆมาแล้วนะครับทุกวันศุกร์ทามิย่าครับวันนี้ episode ที่สามร้อยเก้าสิบสี่นะครับ Review แกะกล่อง IGNICION นะครับ Blue Metallic สีฟ้าวิงวิงรหัส เก้าห้าหนึ่งหกห้า นะครับถ้าใครมาแล้วฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับไฮไลท์ของเราวันนี้ผมเนี่ยฮะ กล่องนี้ครับนี่เราจะแกะกล่องนี้กันนะครับแล้วเรามาคุยกันว่า IGNICION เนี่ยสวยแค่ไหนนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ เจ็ดวันนะฮะวันจันทร์ผมทำการ์ดเมจิกอังคาร Review มังงะพุธเกมพฤหัสเลโก้ศุกร์ทามิย่าเสาร์อาทิตย์มีตอนพิเศษครับส่วนรายการทำไมหิวดึกมาตามสะดวกนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ intro มาเลย JOOKKUI Channel ภูมิใจเสนอ อ่ามาแล้วนะครับกราบสวัสดีทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครับผม ฝากปรบมือให้ Jookkui และน้องแมวด้วยครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับแชทสดพูดคุยได้วันนี้เราไลฟ์นะครับสวัสดีคุณกฤษดานะครับยินดีต้อนรับครับบอกว่าเย่เย่ทามิย่ามาแล้วอ่านะครับวันนี้ทามิย่ามาแล้วครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับทุกวันศุกร์เราเจอกันนะครับอ่าศุกร์ที่มันผ่านมาไม่ได้มาไลฟ์เพราะว่าพอดีติดงานครับผมก็เลยข้ามไปต้องขออภัยด้วยนะครับคุณ คุณโทโปสวัสดีบอกว่าไม่เอาแมทเฟรมเมทัลลิกมาด้วยเหรอครับเออ ไม่ได้ครับ <laughs> ซื้อไม่ทันครับอันนั้น อันนั้นซื้อไม่ทันเดี๋ยวไว้มีโอกาสล็อตสองเดี๋ยวจะเอามา Review ให้ดูนะครับวันนี้เราเป็น IGNICION Metallic Blue กันครับนะครับ นี่ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับทามิย่าใครมือใหม่มือเก่าสอบถามได้เลยนะครับวันนี้เราไลฟ์ มิสเตอร์ลาฟิล Hello my friend long long time no see nice to meet you again นะครับเพื่อนๆมาแล้วฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวท้ายไลฟ์จะมีข่าวนิดหน่อยด้วยนะครับ รถทามิย่ารุ่นใหม่ออกนะครับก็ก่อนหน้านี้ก็เคยเล่าไปแล้วแหละเดี๋ยวตัวนี้จะเล่าให้ฟังกันอีกทีนะครับ คุณชัยเจริญสวัสดียินดีต้อนรับครับผมนี่นะครับกล่องนี้นะครับซื้อมานะครับจากโฟวิวครับผมนี่คอนสารชัยภูมิอุ้ย <laughs> มีชื่อ มีชื่อที่อยู่ผมจะงั้นลืม <laughs> ลืมแกะออก ลืมเอาออกปะโถ เวรกรรม เดี๋ยว สวัสดีครับผมสวัสดีบอกว่าไม่ได้เข้ามาเลยแข่งรถอยู่ อ่า กิโลห้าอ๋อครับผมแข่งรถอยู่กิโลห้าเดี๋ยวไลฟ์เสร็จเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นไลฟ์นี้นะเดี๋ยวผมทำเป็นแบบไปตัดเดี๋ยวไปตัดชื่อที่อยู่ออกก่อน นะครับจะเห็นแบบอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ผมไปตัดต่อแล้วแล้วกันนะครับคุณ คุณซาน่าสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับอ่ะมาแกะกล่องกันเลยดีกว่า นะครับซื้อมาจากไวรัสมินิโฟวิลนะครับคอนสารชัยภูมิ จริงๆก็สั่งมาสักพักแล้วล่ะครับแต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้มาแกะกล่องกันใช่ไหม อ่าครับผมนี่ นี่ครับแกะกล่อง IGNICION โอ้โหห่อมาอย่างดีนะครับสำหรับใครที่กังวลอยู่ว่าสั่งไวรัสมินิโฟร์วิวแล้วจะห่อมาดีหรือเปล่าเนี่ยครับนี่ห่อมาอย่างนี้เลย โคตรดีนะครับห่อมาโคตรดี นี่ฮะสั่งมาสักพักแล้วแต่ว่าเอ่อไม่มีโอกาสจะได้แกะนะฮะคุณชัยเจริญบอกว่าพระรามห้าอ๋อ ร้านพระรามห้านั่นเองนะครับคุณสนะบอกแฟนคลับคนใหม่ขอบพระคุณฮะคุณชัยเจริญบอกมีงานแข่งประจำสัปดาห์ คุณสนะบอกฝากตัวด้วยฝากตัวด้วยเช่นกันครับผม มาครับนี่ฮะกล่องนี้แต่แต่แต่ IGNICION นะครับนี่ฮะ IGNICION เนี่ยเป็นหนึ่งใน เขาเรียกว่าอะไรฮะรถ รถทามิย่าในทรงที่เป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบ ทรงซุปเปอร์คาร์ผมว่ามันสวยมากเลยนะแบบเหมือนลัมโบกินี่อ่ะ ใช่ไหมฮะมันจะมีอยู่คันนึงก่อนหน้าเนี่ยมีมีหลายคันเลยแหละที่คล้ายๆใช่ไหมครับก่อนหน้านี้ คาวาเลียเนี่ยมันก็เหมือนเฟอร์รารี่ใช่ไหมเฟอร์รารี่สักสักคันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวนี้เฟอร์รารี่รุ่นมันเยอะมากจนผมจำเลขรุ่นไม่ได้นะครับอิตาเลียอะไรอะไรประมาณนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่คันนี้ ไม่รู้ดิเหมือนกับ ลัมโบกินี่สักคันหนึ่งแหละสักรุ่นหนึ่งแหละต้องขออภัยด้วยจำชื่อไม่ได้อุตส่าห์ไปท่องมานะ <laughs> แต่จำไม่ได้นะครับคุณพิเชษสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับครับผมนะฮะอ่ะวันนี้เนี่ยนี่คือ IGNICION ตัวธรรมดานะครับมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เห็นไหมตัวธรรมดามันก็เหมือนซุปเปอร์คาร์อยู่แล้วเนาะส่วนตัวเนี่ยผมว่ามันเหมือนลัมโบกินี่ครับเพื่อนๆคิดว่ามันเหมือนอะไร มันเหมือนรถซุปเปอร์คาร์รุ่นไหนยี่ห้ออะไรไงมาแชทสดนะครับแชทสดได้พูดคุยกันได้นะครับหรือใครมาดูย้อนหลังคอมเมนต์ไว้ได้นะครับว่ามันเหมือนอะไรเออผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆคิดว่ายังไงนะครับหรือผมพูดผิดหรือเปล่าเหมือน Lamborghini หรือมันเหมือนยี่ห้ออื่นอะไรอย่างนี้บอกได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นโครง เอฟ เอ็ม เอ นะครับแต่ว่าตัวนี้วันนี้เราจะแกะตัวนี้นะครับนี่นี่คือตัว Metallic Blue ตัวพิเศษของเขาครับ เนี่ยครับ ซื้อมาจากไวรัสมินิโฟวิวครับเขาห่อมาให้อย่างดีเลยนะครับแล้วถ้าบอกเขาว่าดู Jookkui มาเพราะว่า Jookkui ซื้อเขาประจำนะครับผมซื้อไวรัสมินิโฟวิวเป็นร้านประจำเลยเป็นร้านหลัก นะครับแล้วก็มีร้านอื่นก็ซื้อบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ส่วนมากจะซื้อกับไวรัสมินิโฟวิวนะครับเขาส่งมาจากคอนสารชัยภูมินะครับถ้าเพื่อนๆสั่งเขาก็บอกได้เลยว่าดู Jookkui มาเขาจะลดให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณชนะบอกว่าเพิ่งจัดโซนิก โซนิกตาบอดคือ <laughs> เซเบอร์ใช่ปะ โซนิกเซเซเบอร์ใช่ปะ เออ ใช่ไหมครับเพราะถ้าผมอ่านผิดหรือหรือเข้าใจผิดขอโทษด้วยโซนิกตาบอดงงเลย นะครับอ่ะตัวนี้ IGNICION นะครับมาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันนะฮะ อันดับแรกนะครับดูข้างกล่องก่อน นะครับนี่ตัวข้างให้ดูว่าตัวข้างกล่องเนี่ยทั้งรุ่นธรรมดาและรุ่น Metallic Blue เหมือนกันเลยเปรียบเลยนะครับถ้าดูจากด้านข้างเนี่ยครับ เห็นไหมฮะตรงนี้เขาเอาสติกเกอร์มาแปะนะครับเก้าห้าหนึ่งหกห้าคือรหัสของตัว Metallic หนึ่งแปดหกห้าเจ็ดคือตัวธรรมดานะครับหลายๆคนสงสัยนะครับว่าเลขหลังดาว เลขหลังดาวคืออะไรบางคนคิดเลยเถิดไปถึงแบบเออเป็นตัว run number limited ไม่ใช่ครับ หลังดาวนี่คือราคาเยนนะครับตัวนี้คือ หนึ่งพัน เยนนะครับถ้าขายญี่ปุ่นคือ หนึ่งพัน เยนนะครับเป็นราคากลางแต่ว่าส่วนมากเราก็ซื้อได้ถูกกว่าพันเยนแหละนะครับส่วนอันนี้เนี่ยไม่ได้มีราคาหลังดาวนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ทราบว่าที่ญี่ปุ่นขายเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเกิดว่าไปเจอไอ้พวก หนึ่งพัน เยนอย่างเงี้ยขายจริงๆก็จะถูกกว่านะครับประมาณ เจ็ดร้อย แปดร้อย เยนนะครับก็จะได้ถูกกว่านั้นอีก นะฮะตัวนี้เนี่ย ข้างกล่องเนี่ยแทบไม่มีประโยชน์เพราะว่าเอ่อมันจะไม่เหมือน กับในกล่องคือต่างกันอย่างเดียว body นะครับนี่เราดูกันตรงนี้ครับนี่ ตัวโครงเนี่ยเป็น เอ บี เอส Resin สีดำนะครับตัว A part กับ Gear Cover เนี่ยเป็นสีขาว White Low Friction Resin เดี๋ยวเราดูว่าจริงหรือเปล่านะครับ ตัว body เป็น เอ บี เอส Resin Body ซึ่งจริงๆตัวนี้จะเป็นตัวพ่นพ่น metallic นะครับนี่ให้มอเตอร์สองหัว Double Shaft Motor มาด้วย ให้ล้อเล็กครับ Small Diameter Low Profile Tire Black Low Profile หมายความว่ายางหน้าตัดนะครับ เอ่อ Small Dia Small Dia ก็คือ เป็นยางไซส์เล็กอ่า Small Dia Diameter นะครับเขาเป็นตัวย่อมา Low Profile ก็คือหน้าตัดนะครับยางแก้มเตี้ยนั่นเองส่วน gear ratio สามจุดห้า ต่อ หนึ่ง ครับ roller สิบสาม มิลแล้วก็ ล้อจะเป็น fin type สี gunmetal นะครับมา คุณพิเชษบอกว่าแมกนัมเซเบอร์ของผมตกน้ำที่ทะเล โอ้ครับไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจซื้อใหม่ครับผมนะครับอ่ะเปิดฝากล่องออกมานะครับ IGNICION Blue Metallic นะครับอ่ะให้เขาอยู่ข้างๆกัน เปิดมาครับนี่เห็นไหมครับเป็นล้อเหมือนกันเหมือนกับตัว IGNICION ธรรมดาก็คือสีเมกัน metallic นะครับเป็นซี่ๆนะครับเขาเรียกว่า fin type นะครับ เห็นไหมฮะดุมล้อมันจะเท่ากันหมดทุกล้อนะครับหมายความว่าใส่ได้สี่ล้อเท่ากัน แล้วเขาก็เลยจะมีเลขบอกว่าเป็นเลขหนึ่งเลขหนึ่งนะครับเท่ากันทั้งคู่หมายความว่าใส่ล้อไหนก็ได้ถ้าเป็นเลขหนึ่งคู่หนึ่งเลขสองคู่หนึ่งอันนึงจะใส่หน้าอันนึงจะใส่หลังนะครับนี่คือข้อสังเกต นะครับยางสีดำ ธรรมดา นะครับ จุดเด่นคือตัว body metallic เนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมฮะวิงวิง นี่เห็นไหมนี่นี่มือนี่นี่มือผมนะ นะมันสะท้อนแบบโอ้โหสวยมากโคตรสวยนะครับถ้าติดตัวปีกหลังนะครับก็จะเหมือน Lamborghini ใช่ไหม ผมว่าเหมือน Lamborghini นะเพื่อนๆคิดว่ามันเหมือนอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับคุณชนะบอกว่าเพิ่งจัด Vanguard Sonic มาอ๋อจัดจัดใหม่ครับ <laughs> จัดใหม่ฮะ นะฮะ เห็นไหมฮะวิงวิงสวยมากโคตรสวยผมบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับหลายๆคนถามว่าพวก body สีอย่างเงี้ยไปหาซื้อมาจากไหนส่วนมากก็จะเป็นกล่องแบบนี้ครับก็จะมาจากกล่องนี้แหละครับ ก็แล้วแต่ว่าเราซื้อรุ่นไหนอ่าเขาก็จะออกมาเรื่อยๆนะครับรหัสที่ขึ้นต้นด้วยเก้าเนี่ยก็จะเป็นตัว limited นะครับคือจะออกมา จำกัดเวลานะครับโอกาสที่ทำซ้ำมีแต่น้อยครับผมถ้าขึ้นต้นด้วยหนึ่งก็คือเขาจะทำทั่วไป ทำเรื่อยๆนะครับตัวโครงสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ทราบนะโครงนี้ก็ไม่ใช่ว่าใหม่เท่าไหร่นะออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ประมาณนั้น สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม ก็จะว่าไปก็สิบปีแล้วนะนี่คือโครง เอ็ม เอ Chassis นะครับเป็นโครงชิ้นเดียวนะครับข้างกล่องเขาจะเขียนว่า Monocoque Chassis นะครับ Monocoque แปลว่าชิ้นเดียว นะครับสภาพจะเหมือนอ่าง อ่างชัยโยหน่อยนะครับเนี่ย <laughs> ไอ้นี่เหมือนขาขาอ่าง นะครับไอ้นี่ก็เหมือนแขนอ่างนะครับกำลังทำท่าชัยโยอยู่เหมือนอ่างชัยโยนะครับโดนรถทับมา <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับถ้าของแท้เพื่อนๆสังเกตอย่างนี้ครับนี่ เห็นไหมครับชี้ไปที่ เอ บี เอส นะครับแล้วก็มีโลโก้นะครับสองพันสิบสามเนี่ยครับนี่สองพันสิบสาม Tamiya นี่ของแท้แน่นอนถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เอ่อคุณโตโมบอกว่าอย่าลืมจองน้องหมีบราวน์อ่าใครยังไม่จองรีบไปจองนะครับคุณชนะบอกว่าพี่ครับคง เอฟ เอ็ม เอ อันนี้ เอ็ม เอ ครับผม คุณพิเชษบอกว่าปีหน้าจะซื้อ Victory Magnum โอเคครับ คุณนกฮูกบอกว่าซื้อมาหนึ่งคันชอบล้อกลางแบบนี้ body สวยจริงอ่าใช่ครับคือทรงมันเหมือนซุปเปอร์คาร์ทรงมันเหมือน Lamborghini ทรงมันเหมือนเฟอร์รารี่อะไรประมาณนี้โคนินเซกอะไรประมาณนี้ครับคือซุปเปอร์คาร์นะครับเฟืองให้ สามจุดห้า ต่อหนึ่ง มอเตอร์ให้สองแกนถูกต้องตรงรุ่นนะครับตัวนี้เป็นมอเตอร์ที่ต้องใช้สองแกนนะครับเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างตัวที่ประกอบแล้วมาให้ดูแล้วกันนะครับอันนี้ฮะ เขาเรียกว่า A part นะครับผมเรียกว่าตัวประกบนะครับเป็นสีขาวแล้วก็มีคู่มือนี่ IGNICION นะครับ คู่มือจะเหมือนตัวปกติก็คือหนึ่งแปดหกห้าเจ็ดนะครับเขาเขียนไว้อยู่แล้วก็ตัวสติกเกอร์นี่ครับ สติกเกอร์ก็จะเหมือนตัวปกตินะ นะครับหนึ่งแปดหกห้าเจ็ดเหมือนตัวปกติแตกต่างกันที่เจ้าตัว body นะครับที่เป็น metallic แค่นั้นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะที่ไม่รู้ว่าประกอบแล้วหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับนี่ เวลาประกอบแล้วเขาจะได้แบบนี้ครับ คือทรงนี้มันเป็นรถมาตั้งแต่นี่ครับสมัยสมัยเจ้าตัว MA นะครับ ก็คือเจ้า Blast Arrow นะครับนี่ Blast Arrow คือคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะ โดยที่ไอ้สี่คันนี้จะเป็น starter set นะครับ ไอ้นี่จะเป็น เอ อาร์ MA เอฟ เอ็ม เอ แล้วก็ วี แซด ตัว วี แซด จะเป็นเอ่อ Advanced Pack นะครับ คุณวชิระบอกว่าของ เอส เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ สีขาวหาซื้อได้จากไหน body อะไรที่เป็นโครงสีขาวใช่ไหมครับ โครงสีขาว เอฟ เอ็ม เอ เนี่ยน่าจะเป็นตัวผมไม่ผมไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นตัว Broken G นะครับ Broken G ตัว Limited นะครับ ซึ่งน่าจะหาซื้อยากแล้วนะครับ โครง เอฟ เอ็ม เอ สีแดงซื้อได้จาก body อะไร โครง เอฟ เอ็ม เอ สีแดงซื้อจาก body อะไร ยังไม่เคยเห็นครับ ยังไม่เคย เอฟ เอ็ม เอ หรอ เอฟ เอ็ม เอ สีแดงแยกขายครับ เอฟ เอ็ม เอ สีแดงแยกขาย อ่า สีแดงอาจจะเป็นไม่แน่ใจแฮะ มันเยอะนะครับ มันเยอะต้องไป search ดูนะครับไม่ใช่บอกว่าไซโคนแมกนัมตกถังสีดำแล้วกลายเป็นนีโอเทค <laughs> ครับผม เออ แปลกดีนะนะครับอ่ะเดี๋ยวหยิบโครง เอ็ม เอ มาให้ดูว่าประกอบแล้วเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับนี่คือตัวรถโครง MA นะครับนี่ แต่ว่าตัวนี้จะเป็น starter pack ก็คือเขาจะมีชุดแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับรถกล่องธรรมดาเขาก็จะไม่มีชุดแต่งให้นะครับ ไอ้ตรงข้างหน้าเนี้ยก็คือเป็นชุดแต่งนะครับ ไอ้ตรงกลางเนี้ยก็แล้วแต่สีที่เขาจะให้มาข้างหลังนี้ก็เป็นชุดแต่งนะครับ ตัวประกอบแล้วเวลาใส่มอเตอร์นะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับนี่มอเตอร์เขาจะใส่อยู่ตรงกลางแบบนี้ อันนี้หยิบมาให้ดูเฉยๆนะครับว่ามอเตอร์ตัว MA นะครับจะเป็นมอเตอร์กลางจะมีสองแกนหน้าหลังสำหรับคนที่ไม่ทราบนะครับ บอกตามตรงว่าคันนี้สวยมากนะครับ ชอบมาก หมายถึงสีนี่นะ <laughs> นี่ครับ Metallic Blue นะครับโคตรสวยนะครับ เหมือนแบบ โอ้โห ถ้าเอามาใส่อย่างเงี้ยนะเท่นะ แค่มาลองมาประกบเฉยๆก็เท่มากแล้วนะ ผมว่ามันเหมือนซุปเปอร์คาร์อันหนึ่งนะครับ อาจจะ Lamborghini อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วยิ่งถ้าเป็นซุปเปอร์คาร์ใช่ไหมทำแบบสี metallic อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นรถรถรถจริงอ่ะ ถ้าเป็นรถจริงทำสี metallic เนี่ยโคตรเท่เลยนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ ใครสนใจสั่งซื้อจุ๊กกุ่ยไม่มีขายนะ ไปติดต่อที่ Facebook Virus Mini โฟร์ Wheel นะครับ นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะซื้อ กับไวรัสมินิโฟวิวนะครับก็บอกว่าดูจุ๊กกุ่ยมาลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีข่าวนะครับนี่นะครับอันนี้ Review เรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามมากแนะนำให้ซื้อนะครับสวยเป็นอย่างยิ่งแล้วก็นี่ครับข่าวอัปเดตครับผม เนี่ยครับเจ้าตัวหมีบราวน์ครับใครยังไม่จองครับเขาเปิดจองแล้วอันนี้เคย Review ไปแล้วเมื่อเดือนก่อนนะครับนี่ ตัวนี้ครับ ตัวพิเศษ limited ครับ เก้าสองสี่สี่สาม Mini four Wheel Drive Line Friend Brown Racer นะครับอันนี้โครง เอฟ เอ็ม เอ สีชมพูสวยมากนะครับถามว่าโครง เอฟ เอ็ม เอ สีชมพูหาได้จากไหน อืมไม่แน่ใจ แต่ <laughs> อันเนี้ยสีชมพูแน่นอนสวยมากอันนี้แนะนำให้ซื้อนะครับเพราะว่าเป็นตัว limited จากเกาหลีครับผมตัวนี้เนี่ยที่เกาหลีขาย สองหมื่นสองพัน วอนเป็นราคาบาทเท่าไหร่เหรอ ไม่รู้ดิ หกร้อยประมาณนี้เหรอหกเจ็ดร้อยประมาณเจ็ดแปดร้อยประมาณนี้นะครับถ้าเป็นเงินวอนก็ลองไปคูณดูผมไม่แน่ใจว่าคูณถูกหรือเปล่านะ นี่ครับนี่เป็นตัวนี้นะครับกล่องจะเป็นลายงี้ด้วยนะครับอยากให้มีโคนี่กับแซนลี่ออกมาด้วยเหมือนกันนะครับ Mini four Wheel Drive Brown Racer นะครับนี่ น่ารักมากผมสั่งไปแล้วเรียบร้อยผมสั่งจองไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับหน้าเพจ Facebook ไวรัสมินิโฟวิวนะครับเจ้านี้เลยนะครับนี่หน้าตาแบบนี้ไวรัสมินิโฟวิวนะครับผมสั่งจองไปแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ ท่านไหน เนี่ยครับ ยังไม่ได้แจ้งยอดไปให้ทักแชทอันนี้คือของคุณมอไวรัสนะครับร้านไวรัสมินิโฟวิวจุ๊กกุ่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะครับแต่ว่าจุ๊กกุ่ยไปซื้อเขาเป็นเป็นเป็นประจำนะครับ นี่ครับผมจองไปแล้วเรียบร้อยผมจองไปแล้วเรียบร้อย นะครับ เนี่ยเห็นไหม จองจองจองได้เลยใครสนใจก็ไปจองได้เลยนะครับเห็นบอกว่ากล่องละเก้าร้อยบาทนะครับเพราะว่ามันเป็นตัว limited ขนส่งมาจากเกาเกาหลีก็อาจจะมีราคาค่าขนส่งบวกเติมมาด้วยนะครับจุ๊กกุ่ยจองไปแล้วเรียบร้อย นะครับ แล้วก็พวกอะลงอะไหล่เงี้ยเขาก็ขายอะไหล่แท้นะครับก็สั่งจองเขาได้สั่งซื้อเขาได้เลยนะครับบอกดูจุ๊กกุ่ยมาเขาลดให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าจุ๊กกุ่ยซื้อเขาประจำ นะครับ คุณเฮฟวี่รอบอกว่ากันชนหน้าเกาหลี ยี่สิบห้า ปีสีชมพูหายากจังครับ เออผมก็หาไม่ได้เหมือนกันครับตอนนี้หายากมากจริงๆนะครับเพื่อนๆใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมถามได้เลย นะครับ จริงๆวันนี้จุ๊กกุ่ยก็เรียบร้อยแล้วครับไม่มีอะไรจะคุยละ <laughs> ถ้าเพื่อนๆสะดวกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งครับ ยูทูบ ดอท คอม สแลช JOOKKUI Channel ครับ Facebook Jookkui Hobby World ครับ Membership นะครับ ถ้าใครสะดวกฝากกดสมัคร Membership ด้วยนะครับ ก็จะเป็นการขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขอบพระคุณเป็นพิเศษนะครับ คุณคุณเบิร์ตนะครับ คุณอภิวิทย์ครับผม คุณชัยวัฒน์ คุณเอิร์ดเวนส์ครับ คุณวรศักดิ์ คุณอาร์ต คุณณัฐพร คุณแบงค์ คุณอิคิวซังนะครับ คุณหลี่ซิ่น คุณปอนครับผม คุณวิทยวัฒน์พี่ใส่ใส่ไข่ครับ คุณธเนศ คุณคานุบูล คุณเซฟครับผม ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยครับ ยูทูบ ดอท คอม สแลช จุ๊กกุ่ย Channel สำหรับวันนี้ Jookkui เรียบร้อยแล้ว ขอลาไปก่อนนะครับ คุณวชิระบอกว่า รถโยโกฮาม่าโครง เอ็ม เอส มีรถโคมีรถโยโกฮาม่าโครง เอ็ม เอส ผม ไม่แน่ใจเคยเห็นแต่เป็น เอ อาร์ นะ นะครับ คุณสนะบอกว่าพี่สะสมอย่างเดียวหรือครับ ผมเคยแข่งด้วยครับ แข่ง หลังๆนี้ไม่มีเวลาไปแข่งครับ ก็เลยเป็นสายสะสมไปแล้วนะครับ ก็จะมีตัวแข่งของผมก็คือคันสีแดงเนี่ยครับ เป็นตัวแข่งนะครับ เป็นตัวแข่งคันคันสุดท้ายนะครับ ผมเลิกแข่งไปประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้วครับ ก็เลยมาทำ Review ให้เพื่อนๆดูกัน โอเคนะครับสำหรับวันนี้ Jookkui และน้องแหมวลาไปแล้ว บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ทุกวันศุกร์ Tamiya Mini four wheel Drive Review สวัสดีครับ เอาทโรมา เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ